พอรู้ว่าใครถูกหวย อยากร่ำอยากรวยเลยรีบกล่าวหา หยิบจาก 30 ล้านเชียวนะ
ศาลพิพากษายืนยกฟ้องป้าบ้าบิ่นอีกสองคดี
เงินทองขึ้นตาเลือดผ่านบ้านแต่ไทย มาเลยมาเป็นพวกกันเร่งรีบเร็วพันอายัดเงินมันเอาไว้ ไม่นานนี้ก็ได้ใช้ ตัวใหญ่ไก่เกียเฮียเพื่อแบ่งปัน
ความคืบหน้าเกี่ยวเนื่องกับคดีหวย 30 ล้าน คดีที่นางรัตนาพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น เป็นโจทก์ยื่นฟ้อง นายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม กับร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูลหรือลุงจรูญ ในข้อหาแจ้งความเท็จ จากกรณีที่ทนายษิทราและลุงจรูญได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่า นางรัตนาพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เกินราคาให้กับลุงจรูญ
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะวันนี้
ก็วันนี้ในเบื้องต้นก็มาดำเนินการตามที่ศาลนัดครับ วันนี้มีนัดไต่สวนต่ออีก1วันไม่ใช่แจ้งความดำเนินคดี กับทางทนายตั้มแล้วก็หมวดจรูญนะครับ
เรื่องอะไรคะ
แจ้งความเท็จครับในเรื่องของขายหวยเกินราคา
อ๋อขายหวยเกินราคาใช่ไหมอืมได้
ใช่ ที่ทางจำเลยทั้งสองเขาได้ไปแจ้งความต่อพนักงานตำรวจ ครับศาลก็ได้มีนัดไต่สวนต่อในวันนี้ครับ
อ๋อ
ก็วันนี้ก็จะมีพยานมา2ปากก็จะเป็น พยานของเราก็คือทางด้านของ พันตำรวจโทชัยวัชริศซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนในสำนวนคดี แล้วก็อีกปากหนึ่งก็จะเป็นพยานของศาลซึ่งศาลได้เรียกมาเพื่อ สอบถามข้อเท็จจริงในคดีครับเป็นทางด้านของร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ นะครับ สองปากซึ่งวันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักน่าจะทั้งวันครับวันนี้น่าจะเสร็จก็เมื่อวันนี้ทำการไต่สวนเสร็จแล้วก็ ในเรื่องของการ พิจารณาก็จะเป็นหน้าที่ของศาลท่านต่อไปในเรื่องของการดำเนินการว่าจะมีคำสั่งว่ามีมูลและรับประทับรับฟ้องในคดีที่เจ้บ้าบิ่นเป็นโจทก์หรือเปล่าครับ
เรื่องของเรื่องคือเรื่องขายลอตเตอรี่เกินราคาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ที่ทาง
เออมันมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ มันไม่ใช่ขายเกินอย่างเดียว มีการเจาะจงว่าขายให้ใครด้วย
ขายให้ใครด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ กันว่าเราซื้อจากเจ๊พัดมา แล้วก็ขายให้ครูปรีชา ซึ่งเราไม่ได้ขายให้จรูญ
ซึ่งศาลได้มีการไต่สวนมูลฟ้องและฟังคำพิพากษาชั้นต้น เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2562 โดยศาลได้พิพากษายกฟ้อง ลุงจรูญและทนายษิทรา ในความผิดฐานแจ้งความเท็จ โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากประเด็นที่นายษิทราและลุงจรูญไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจว่า นางรัตนาพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาให้กับลุงจรูญนั้น บ่ได้เป็นประเด็นสำคัญในคดี แต่ประเด็นสำคัญคือ การที่นางรัตนาพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น ได้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจริง และได้มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้ว ถึงแม้ว่าสิบ่ได้บอกว่าขายให้กับ ลุงจรูญก็ตาม เฮ็ดให้ศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง ต่อมานางรัตนพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น ได้ให้ทนายความเขายื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ภาค 7 ความคืบหน้าล่าสุด วันที่ 20 สิงหาคม 2563 ศาลจังหวัดกาญจนบุรี ได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษายืน ยกฟ้อง โดยทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทนายความส่วนตัวของร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูลหรือลุงจรูญ ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ศาลอุทธรณ์ภาค 7 พิพากษายืน ยกฟ้องป้าบ้าบิ่น2คดีรวด มื้อนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 7 คดีที่ป้าบ้าบิ่นฟ้องผม ในข้อหาแจ้งความเท็จ กับฟ้องผมและคุณลุงจรูญในข้อหาร่วมกันแจ้งความเท็จ โดยศาลมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โดยให้ยกฟ้องทั้งสองคดี ขอบคุณศาลอุทธรณ์ภาค 7 ที่ให้ความเป็นธรรมกับผมกับคุณลุงจรูญเป็นอย่างสูง ขอบคุณกุนเชียง ทนายอาคมคงสวัสดิ์ เก็บคลีนชีทคดีเกี่ยวกับหวย 30 ล้านได้หมดจดทุกคดี ขอขอบคุณข้อมูล เฟซบุ๊กษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เด้อค่ะ
โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตัน15 ล้านคงหมดสิ้นกัน ว่าจะกินมันมันไม่ง่ายได้ โอ้ยแล้วใครจะเหลือ มีแต่เสือมือเปล่าจนเขาดิ้นตาย15 ล้านเรื่องมันวุ่นวายหวยหดหวยหายตายคุกอย่างเดียว